เมื่อคุณต้องการโทรหาลูกน้องที่ต่างประเทศแต่ไม่รู้จะเริ่มประโยคไหนก่อนดีวันนี้นะคะไปมีประโยคสวยๆให้คุณได้ฝึกใช้ฝึกตามพูดอย่างมั่นใจค่ะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะเวลาที่คุณโทรไปหาใครนะคะประโยคแรกสําคัญสุดค่ะและประโยคแรกของคุณคือ good morning good afternoon หรือว่า good evening ค่ะ Good morning, Good afternoon, Good evening. คำแรกเนี่ยเป็นคำที่คุณต,ต้องพูดให้ชัดนะคะพูดให้มั่นใจพูดให้เสียงดังนะคะเพราะว่าเป็นคำที่กระตุกนะคะเวลาที่คนที่ฟังอยู่เขาจะได้รู้ว่าคุณตั้งใจโทรมาเพื่อทำอะไร Good morning. ทีนี้ประโยคต่อไปนะคะก็คือ This is จุดๆไอ้ตรงจุดๆนะคะใส่ชื่อคุณเข้าไปคะ่ะ This is Ploy calling from จุดๆจุดๆที่สนะคะใส่ชื่อบริษัทค่ะ This is Ploy calling from English Smile. This is Ploy calling from English Smile. สมมติว่าคุณชื่อมารีนะคะคุณโทรจากบริษัท Fab ค่ะ This is m a l l y calling from Fab Company. This is m o l l y calling from Fab Company. อ่าตอนนี้คุณชื่ออะไรคุณบริษัทอะไรใส่เข้าไปนะคะโอเคพอคุณพูดประโยคนี้เสร็จนะคะคนที่อยู่ปลายสายเขาก็จะพูดว่า Good morning Miss Ploy. How may I help you? Good morning Miss Ploy. How may I help you? Good morning Miss Ploy. How may I help you? How may I help you นะคะเขาจะไม่พูดแบบนี้เขาจะพูดว่า How may help you How may help you How may I help you, I help you แบบนี้เร็วๆนะคะและประโยคต่อไปที่คุณจะพูดคือขอพูดกับคนนั้นคนนี้หน่อยใช่ไหมดังนั้นคุณจะต้องพูดว่า May I speak to Mr. จุดๆ,ๆอ่าจุดๆ,ๆเนี่ยก็คือชื่อที่คุณอยากจะคุยด้วยนะคะสมมติว่าคุณต้องการคุยกับคุณจอห์นวิกนะคะคุณสามารพูดได้ว่า May I speak to Mr. John Wick please may I speak to Mr. John Wick please สมมติว่าคุณจอห์นวิกเป็นคนที่ทุกคนรู้จักนะคะคุณสามารถรอคุยกับเขาได้เลยแต่ถ้าคุณจอห์นวิกเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักคุณจะต้องบอกแผนกด้วยนะคะว่าคุณจอห์นวิกอยู่แผนกไหนอ่ะอย่างเช่นสมมติว่าเขาอยู่ sales department sales department ก็คือแผนกขายอ่ะคุณสามารถพูดได้ว่า may I speak to Mr. John Wick from sales department please may speak to Mr. John Wick from sales department please may speak to Mr. John Wick from sales department please ความดังอยู่ตรงคำว่า speak นะคะแล้วก็ john wick แล้วก็ sales department เพราะว่าเป็นคำสำคัญคุณจะต้องพูด3คํคำนี้ให้มันดังที่สุดเท่าที่คุณสามารถทำได้อ่าไม่ใช่แบบดังมากมายแต่ดังที่สุดในประโยคที่คุณพูดนะคะเพื่อให้คนฟังเนี่ยรู้ว่าคุณต้องการทำอะไร may I speak to mr john wick from sales department please อ่าโอเคนะคะสอันนี้เด่นสุดนะคะและ คำต่อไปที่คนที่รับสายนะคะจะพูดก็คือ Sure I'm putting you through Mr John right now just hold on a second Sure I'm putting you through Mr John right now just hold on a second และประโยคสุดท้ายที่คุณจะพูดกับคนที่คุยกับคุณก็คือ Thank you Thank you อ่าแบบนี้นะคะเวลา Thank you ไม่ใช่ Thank you แต่ว่า Thank you Thank you da da Thank you. เสียงที่สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพคือเสียงที่คุณมั่นใจฝึกเสียงวันนี้ไว้นะคะฝึกประโยคที่ใช้ได้เลยนะคะไปพร้อมๆกับพลอยค่ะตอนนี้ถ้าใครสามารถใช้บริบทนี้ได้แล้วพิมพ์คําว่า hello มาให้พลอยหน่อยนะคะตใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะและในคอนเทนต์ต่อไปพลอยจะเอาเนื้อหาอะไรมาทําให้คุณพูดอังกฤษได้อย่างมั่นใจอีกรอติดตามที่เพจนี้ English Smile by Madame Italy สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบาย hello ทีนี้ประโยคต่อไปสมมติว่าคุณชื่อชืออะไรดีชื่อมาลีเอชื่อมาลีคหนึ่งสอามเป็นาออเป็นอดีกว่าเขนาดเอกลกคณ